ค่ะ มื้อนี้ก็มาเว้ากับพี่กับน้องเนาะค่ะ มื้อวันก่อนนี่เนาะค่ะ มื้อวันก่อนนี่ 4 โมงเนาะ สาเกสาวไปไลฟ์สดแม่นบ่ ไลฟ์สด 4 โมงแลง บัดนี้เพิ่นบอกว่ามีคนเขียนรายงานว่าซั่นว่า เขียนรายงานว่าคำเว้าของเฮาน่ะ ผิดกฎชุมชนว่าซั่น ว่าคำเว้าของเฮาผิดกฎชุมชน ติดแดงเลยเด้ ติดแดง กะจ่งมันไว้เนาะค่ะ บัดตานี้ก็เลยมาเบิ่งอีกเมื่อวาน บัดกลายเป็นติดเหลือง ติดเหลือง บ่ติดเหลือง เมื่อวานก็เลยไปเบิ่ง ฟังย้อนหลังค่ะ ฟังย้อนหลังไลฟ์สด ไลฟ์สด 1 ชั่วโมงแม่นบ่ค่ะ ก็เลยไปนั่งเปิดแล้วก็ย้อนฟังเจ้าของเบิ่งว่าเจ้าของเว้าอิหยังผิดแหน่อยู่ในหั้น ว่าเฮาได้จะเว้าหยังผิดกฎเพิ่นบ่ ก็นั่งเบิ่งเบิดจนครบชั่วโมงพุ้นล่ะ เพราะว่าเฮาไลฟ์ชั่วโมงหนึ่งเนาะ เฮาก็นั่งเบิ่งจนครบชั่วโมง แต่สรุปนั้นอยู่ในหั้นบ่มีคำผิดจักคำ บ่ได้กล่าวถึงผู้ใด บ่ได้กล่าวถึงบุคคลที่สาม แล้วเนื้อหาคำเว้าบ่ได้ออกนอกประเด็นที่เฮานั่งเว้ากัน นั่งไลฟ์อ่านคอมเมนต์ซื่อๆ บ่ได้วอบแวบออกจากเส้นทางการไลฟ์แม้สักนิดหนึ่ง เพิ่นบอกว่ามีคนรายงานเฟซบุ๊กว่าซั่นว่าเนื้อหาของเฮานี่ผิดกฎเขาว่าซั่นว่า เหลืองให้ข้อย แต่มามื้อนี้หายพี่น้อง บ่มีหยังจักอย่างค่ะ ข้อยไปเปิดเบิ่งย้อนหลังแล้วเนาะ มันบ่มีความผิดแม่นบ่ แต่มามื้อนี้หายซ้ำ คลิปนั้นก็หาย ที่ว่าสีเหลืองแม่นบ่ ที่เพิ่นขึ้นสีเหลือง โล่เหลืองให้เฮานั่นแหละ บัดนี้หายค่ะ บ่มีจักหน่อยค่ะ บัดนี้ก็สิบอกเพื่อนๆ เนาะค่ะเนาะ บอกเพื่อนๆ ทุกคนเลย บ่ว่าแต่คลิป บ่ว่าตั้งแต่คลิปสั้น คลิปยาว คลิปไลฟ์สด ถ้าสีแดงสีเหลืองอย่าเพิ่งตกใจค่ะ ถ้ามันเป็นสีแดงทีแรก มื้อหลังมามันก็สิเป็นสีเหลือง ออกจากสีเหลืองไปปุ๊บ บาดนี้มันก็สิเป็น ถ้ามันผิดอีหลี 7 มื้อมันหายค่ะ ถ้ามันบ่ผิดอะ 7 มื้อมันก็หาย ถ้ามันบ่หาย เฮาก็จั่งค่อยลบทิ้งให้มันเลย 7 มื้อก่อนนะคะเนาะ อันนี้ประสบการณ์สามคลิปนี่แหละค่ะ ที่สังเกตเหตุการณ์มันเนาะ ที่สังเกตเหตุการณ์ของเจ้าของคือสามคลิปนี่ล่ะ มื้อนั้นก็สังเกตคลิปยาวมา สังเกตคลิปสั้นเนาะ บัดนี้มาสังเกตไลฟ์สด ก็เลย โอ้ย มันบ่ผิด เพิ่นก็ว่าผิดเนาะ ผู้ใดเนาะไปเขียนรายงาน แต่เฮาไปหาบ่เห็นดอกว่าผู้ใดรายงาน เพราะว่าเขาบ่ได้บอกชื่อ บ่มีหยังจักอันค่ะ ข้อยก็ไปตามหาไปจิ้มหาเด้ ผู้ใดเป็นคนรายงานเนาะ ข้อยก็ไปหาเบิ่งเบิด มันก็บ่มีคนรายงาน บ่มีคนรายงาน บ่ได้หยังจักอย่าง คือตื่นขึ้นมามื้อเช้านี่ก็หายจ้อยพี่น้อง อุ้ย บ่ได้เป็นหยังดอกค่ะ บ่มี คือว่าเฮาเปิดเบิ่งแล้วมันก็บ่มีความผิดเนาะ บ่มีความผิด บ่มีหยังจักอย่าง เฮาบ่ได้วอกแวบออกจากไลฟ์สดคุยกับเพื่อนๆ ตลอด 1 ชั่วโมงเต็มค่ะพี่น้อง ขอขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ถ้าผู้ใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ขอให้พี่น้องแชร์ไปเด้อค่ะเด้อ